แล้วน้องเต้กลัวคุณหมอไหมคะ
ไม่ครับ
คุณหมอใจดีไหม
ใจดีครับ
คุณหมอก็น่ารักทุกคน พอเขามาเขาก็รู้สึกว่าเขาเขาไม่ได้กลัวหมอฟัน
คุณหมอทำอะไรให้หนูบ้าง
เคลือบฟลูออไรด์และอะไร
เคลือบฟลูออไรด์ได้ขูดหินปูนไหมคะ
อืม
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
รู้สึกดี
ดี
ที่นี่คุณหมอใจดีมากค่ะ แล้วก็มือเบามากเลยค่ะ น้องไม่เคยร้องไห้เลยค่ะ